ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อประธานพรวังเกี้ยง ชื่อเล่นชื่อน้องแก้วตา
เข้าใจเรา
วันนี้ หนูขอให้พวกพี่มีความสุขกับโรงเรียนใหม่ๆ ที่พวกพี่อยากอยู่ตอนสมัยประถมป หก หนูขอให้พวกพี่มีความสุขแล้วก็
มีคน
มีความรู้ที่ดี
ต้องใช้เวลา
สำเร็จความสำเร็จ แล้วอย่าลืมมาเยี่ยมหนูกับคุณครูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กัน
อีกไม่กี่วันนี้ก็จะถึงงานปัจฉิมนิเทศชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้ว หนูอยากจะบอกกับน้องๆทุกคนว่า ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของคุณครูทุกท่าน และหนูอยากจะบอกกับคุณครูทุกท่านว่า
รวมทุกข์สุขกันให้
ขอบคุณ ที่ฝึก วินัยและอบรมสั่งสอนหนูมาเป็นอย่างดีค่ะ
นี้ก็จะถึงงานปัจฉิมนิเทศชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้ว ก็ยังจะคิดถึงน้องๆและคุณครูทุกๆท่าน และจะคิดถึงเพื่อนๆทุกๆคน และขอให้เพื่อนๆเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครลำลาจากกันด้วย การร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจ ไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรักเท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็ม หัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรักเธอวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน